สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวดีข่าวใหม่ค่ะทุกคน จะมีไอเทมฟรี 3 ชิ้นค่ะทุกคนจาก map Sunsilk ค่ะ มาให้ทุกคนรับกันเร็วๆนี้นะคะ จากที่ทุกคนเห็นในภาพนะคะ มันก็จะมีหูฟังแมวเหมียวค่ะ จะเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีผมนะคะทุกคน มันจะเป็นผมแบบที่มันมีไฮไลท์ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีลอนนะคะทุกคน ตรงผมเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบเป็นจุดๆนะคะ ทุกคน เหมือนเขาใส่เอฟเฟกต์อะไรบางอย่างค่ะ แล้วมีโบอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคนมันจะเป็นปีกผีเสื้อค่ะล้อมรอบด้วยสีชมพูค่ะทุกคนเป็นกรอบค่ะ ส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็นใสๆนะคะ แล้วมันจะมีเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระจกนะคะ ทุกคนมีหลายๆสีอยู่ข้างในค่ะ เป็นเหมือนเป็นเศษกระจกนะคะ ไอเทมเหล่านี้นะคะ เขาได้มีการอัปโหลดเข้ามาใน Avatar Shop เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โดยชิ้นแรกค่ะทุกคนหูฟังแมวเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Pink Cat Ear Headphones ค่ะสำหรับผมสีชมพูนะคะ มีชื่อว่า Fairy Hair ค่ะ ซึ่งชื่อของเขานะคะก็มีลักษณะเหมือนเป็นผมนางฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนปีกผีเสื้อนะคะก็ได้มีการอัปโหลดเข้ามาเหมือนกันค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Wings เฉยๆนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะทุกคนว่าไอเทมทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคน ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถรับได้นะคะ แต่เราเนี่ยจะมาบอก map นะคะที่เขาจะมาแจกของฟรีค่ะ พร้อมวิธีการรับเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับ map นะคะที่เราจะนำของฟรีมาแจกเนี่ยแล้วเรานะคะจะต้องเข้าไปเล่นเนี่ยจะมีชื่อว่า Sunsilk Hair Care Lab นะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะทุกคนมันมีเขียนไว้ข้างหน้า map ค่ะทุกคน โดยของฟรีเหล่านี้นะคะทุกคนจะมาในเดือนเมษายนปี 2023 นี้นะคะ ซึ่งสำหรับวิธีการรับนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันค่ะ จะเป็นหูฟังแมวนะคะ วิธีการนะคะเขาบอกว่าให้เรานะคะฝึกอบรมพนักงานเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วเราก็จะได้หูฟังอันนี้ไปค่ะสำหรับปีกผีเสื้อนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะเปิดสำนักงานซึ่งเป็นออฟฟิศนะคะเป็นของเราเองเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการรับผมฟรีนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เรานะคะทำงานวิจัยห้องแลบเนี่ยเกี่ยวกับผมนะคะให้สำเร็จค่ะ จากที่เราพูดไปเนี่ยทุกคนนะคะอาจจะยังไม่เห็นภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใน map กันนะคะ อย่างใน map นี้นะคะก็จะมีไอเทมฟรี 3 ชิ้นนะคะ ตั้งไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีเขียนคำว่า coming soon นะคะทุกคนซึ่งหมายความว่าเร็วๆนี้ค่ะ ใครอยากจะมาลองดูไอเทมก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาดูใน map นี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ ที่ด้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีเขียนคำว่า prestige นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเขียนคำว่า 4%ค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นของเรานะคะที่มันขึ้น 4%เนี่ย เนื่องจากว่าเรานะคะได้เข้ามาเล่นก่อนแบบหนึ่งค่ะ มันเลยขึ้นเป็น 4%นะคะ ถ้าของทุกคนเข้ามาใหม่นะคะ มันจะยังเป็น0อยู่นะคะ วิธีการที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคน เราจะต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ ทุกคน มันจะมีชื่อตัวเองนะคะเขียนอยู่ค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้าตามป้ายของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วมันนะคะก็จะมาโผล่ที่ด้านล่างนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นเกมนะคะ ให้เราสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆค่ะ โดยของเรานะคะสร้างไปแล้ว 4%ค่ะ แล้วเราก็จะมาสร้างเพิ่มอีกหน่อยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูค่ะ ว่าเปอร์เซ็นต์นะคะมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ในส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะทุกคนมันจะมีเป็น ATM ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องรอให้เงินเพิ่มนะคะ แล้วเราก็มายืนตรงปุ่มสีเขียวค่ะ เพื่อเก็บเงินนะคะ พอเราเก็บเงินได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆในนี้นะคะ โดยในการสร้างเมืองตรงนี้นะคะทุกคนมันจะเกี่ยวข้องกับการรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับไปดูนะคะทุกคนว่าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้สร้างสิ่งก่อสร้างเล็กน้อยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีก 1%นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันได้เป็นเหมือนกับความก้าวหน้าในการสร้างเมือง Sunsilk นะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในความคิดของเรานะคะ เราคิดว่าจะต้องสร้างเมือง Sunsilk ให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วเรานะคะก็ทำ quest ตามหัวข้อที่เขาบอกเลยค่ะในการรับของฟรีในแต่ละชิ้นนะคะ แต่ขอย้ำอีกทีนะคะทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นได้นะคะ เราจะต้องรอเดือนเมษาก่อนค่ะ แล้วรออีเวนต์มันเปิดก่อนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงวิธีการเบื้องต้นนะคะในการรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากพลาดของฟรีเหล่านี้นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ หากว่าของฟรีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย